สายฟรีวันที่ 19 ต้องเล่นยังไงบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้ก็มาเร็วกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าวันลงคลิปดึกไปนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู spoil ตัวใหม่อันนี้คือจริงกันนะทุกคนนะน่าจะจริงกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูรูปกันเลยนี่นะครับทุกคนหรือรูปปกคลิปของเรานั่นเองนะก็จะเป็นด้วง UR นะครับผมคิดว่าน่าจะมาจริงนะ น่าจะไม่หลอกนะครับทุกคนแต่ยืนยันยังไงก็ต้องรอยืนยันจากทางเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนนะครับทุกคนนะตรงนี้นะอ่ะมาทุกคนก่อนไปรับชมคลิปต่อนะครับผมตอนนี้ทางช่องผมมีบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ35 บาทนะครับทุกคนจ้าง3วันดันพลังฟรี1ครั้งนะใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้คือ Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะอ่ะ อัปเดตกันหน่อย ID สายฟรี 100% นะครับทุกคนดูโบนัสกันก่อนเลย มาอัปเดตดับพลังตอนนี้ก็ยังไม่เข้า top 90 เลยครับทุกคนยังอยู่ top 113 เลยครับผมโอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือดันพลังกันโหดมากนะครับทุกคนนะอันดับหนึ่งเป็นคุณบอลชาวไร่1.5 ล้านนะครับทุกคนนะ ไหนขอดูดิแอบแฟนเติมเกมนี่คือตัวเขาเรียกว่าตัวความหวังของกิลเรานะครับทุกคนนะคุณเจดนะไหนขอดูจันดอทดิโหจันดอทน่าจะกักพลังอยู่ครับผมตอนนี้นะเพราะว่าแค่ G4 ตัวเดียวก็ล่อไป 650,000 แล้วอะ คือเดือดมากนะครับทุกคนมาผมพาดูตัวละครผมนะซึ่งวันนี้ผมทำโบลอส3ดาวแล้วเว้ย พร้อมไปไล่หวดคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วเว้ยมาเดี๋ยวผมจะไปหวดกันทุกคนขออัพนิดนึงอัพนิดนึงพลังเพิ่มนิดหน่อย คือเงินแม่งหมดเกลี้ยงดูดิทุกคนเงินเหลือ 5,000 มาพาไปดูก่อน วันนี้ผมซื้อกระป๋องม่วงไม่ซื้อนะอย่าบอกว่าซื้อผมไม่ซื้อกระป๋องม่วงนะครับทุกคนแล้วก็พลังงานผมซื้อ90ส่วนตัวดำผมซื้อไปทั้งหมดเท่านี้นะครับทุกคนเหลืออีก14ใบก็คืออีก 3,000 เพชร ซึ่งแม่งเหลือเวลาแค่2วันทุกคนผมจะเก็บทันไหมเนี่ย คือแม่งต้องรอจัดๆนะทุกคนอีกแค่2วันเท่านั้นนะพยายามลง real time นะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่ทันนะเพราะ real time จะได้เพชรฟรีนะครับทุกคนอย่าลืมมันลงกันนะตรงนี้นะได้วันละ100เพชรนะก็ผมคิดว่าน่าจะทันทุกคนอีก2วัน ผมคิดว่าน่าจะทัน ส่วนวงล้อนะครับทุกคนที่เป็นวงล้อฟรีผมเอาแต่เพชรนะครับผมวันนี้นะเพราะว่า ผมต้องการเอาเพชรไปซื้อตัวดำเว้ยทุกคนเพราะว่าตัวดำเนี่ยมันสำคัญต่อสายฟรีมากๆนะ เดี๋ยวพลังงานค่อยมาเอาที่หลังกันนะครับทุกคนแต่สำหรับใครที่ซื้อตัวดำครบแล้วก็เอาเป็นพลังงานได้นะครับทุกคนซึ่งวันนี้กิจบาคุซันก็ใกล้จะทำครบแล้วครับผมตรงนี้ก็น่าจะลงท้าสู้ราชา200ครั้งนะ ยังมีเวลาอีกเยอะครับผมตรงนี้เนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะนะ100ครั้งกับ200ครั้งนะ ผมคิดว่ายังมีเวลาอีกเยอะเว้ย ส่วนช่วงที่3ก็รอไปก่อน แล้วก็ใน House วันนี้ผมจบที่เวล62นะครับทุกคนก็ไม่ถึง63แน่นอนเพราะว่า ผมไม่ได้ยัด EXP นะครับทุกคนอ่ะ House ผมก็เหมือนเดิมทุกคนตอนนี้เปิด เป็นกลุ่มที่8นะสำหรับ House นะซึ่งกลุ่มที่9ก็ต้องรอเวล65นะครับทุกคนอัพ figure มานี้นะนี่สามารถอัพได้เยอะนะครับทุกคนแต่คือเงินผมเหลือแค่ 5,000 นะ เลยไม่ดันพลังอะไรมากมายนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมมาจัดปาร์ตี้นะเพราะว่าปาร์ตี้เนี่ยมันได้เพชรฟรีนะครับทุกคน ส่วนโรงยิมฝึกฝนตอนนี้ผมเต็มโรงยิมขั้นกลางเป็น 100% แล้วนะครับผมแล้วขั้นต้นผมอยู่ที่ 76% นะแล้วก็ขั้นสูงผมอยู่ที่ 47% นะครับทุกคน ส่วนห้องวิจัยผมยังไม่มีอะไรอัปเดตมากมายเลยครับทุกคนเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพุธนะก็เหมือนจะมีตะขาบเข้ามาผมก็รออยู่หรือเปล่าหรือมันจะเข้ามาแล้ววะเหมือนจะเข้ามาแล้วปะ ผมหวดไปแล้วลืมเลยผมหวดไปแล้วทุกคนผมก็รออยู่เลยผมหวดไปแล้วผมจะมาแลกของกัน เดี๋ยวเปิดของทองกันละกันเอาไงดีวะ คืออยากตีอีกแต่ damage ผมไม่พอแล้ว <laughs> ผมตีรอบไปครบแล้วครับทุกคนตรงนี้ผมขอดูก่อนผมขอแลก แลกของนี้มา แลกไว้แลกไว้ ส่วนตรงนี้ผมจะแลก3 55เอานี้แล้วกันทุกคน มันได้น้อยหน่อยแต่มันดี แล้วก็อันนี้ผมจะแลกเงินนะครับผมนี่ผมจะแลกเงินให้หมดเลยเพราะว่าเงินเนี่ยคุ้มทุกคน500,000เนี่ยมันเอาไปอัพบ้านได้เยอะมากๆนะครับทุกคนสำหรับตรงตีตะขาบตรงนี้นะซึ่งผมก็ยังเปิดของทองไม่ได้ว่ะทุกคนเสียดายว่ะ ยังขายแค่ประมาณ4ชิ้นนะน่าจะได้เปิดวันศุกร์ว่ะ คิดว่าน่าจะเปิดวันศุกร์ครับผมตรงนี้เปิดไปเลยเปิดไปเลย อัพไปอัพอีกป่ะอัพอีกโอเค120เพิ่มมาอีกที700โอเค 1,800จะ 75,000ครับทุกคน ไอ้จะ 750,000แล้วซื้อนี่อัพไปเลย แม่งแป๊บเดียวเห็นไหมทุกคนเงินแม่งมาแป๊บเดียวจริง แป๊บเดียวหมดแล้วดูดิ ดูเงินเราดิทุกคน แป๊บเดียวจริงๆนะแป๊บเดียวจริงๆเนี่ย 750,000พอดีเลย โคตรสวยพลัง ก็อันดับขึ้นมานิดนึงครับผม110นะ ไม่ต่างกันมากนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็ไต่ลาบลองมานิดนึงนะ ก็อยู่ที่178แล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนมันมีอัปเดตกิจกรรมอะไรมาไหมในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ คือมิงโกก็เหมือนเดิมครับผมตรงนี้อัญเชิญยุงอีก2วัน rank Diamond เหลือแค่อีก1วันนะครับทุกคนถ้าใครจะรีบไต่ขึ้นที่1ก็รีบไปนะแต่คือตอนนี้ผม ไต่ขึ้นที่1ไม่ไหวเว้ยทุกคนเพราะว่าการที่จะไต่ขึ้นที่1ในสายฟรีเนี่ยมันต้องมาไต่ขึ้นแรกๆเว้ยเพราะว่ามันจะ คนมันจะไม่ค่อยไต่กันเลยทุกคนตอนแรกๆนะคือต้องเช้าแบบจัดๆแต่ตอนตี 4ทุกคนต้องรีบมาไต่อ่ะคือตอนนี้แม่งแบบไม่สู้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยผมว่าน่าจะ ต้องพลาดไปทุกคนตรงนี้นะ น่าต้องพลาดนี้ไป เนี่ยพลาดไอ้นี่ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยเนี่ยพลาดนี่พวกนี้ไปนะครับทุกคนนะคือดีมากเลยนะดีอะเสียดายมากเลยนะแต่พลาดครับผมไม่เป็นไร พลาดแล้วคือพลาดไปครับผมไม่มีกิจกรรมอะไรมาใหม่นะส่วนป่องม่วงตอนนี้ผมจะบอกว่า มีฝึกฝนทักษะเข้ามานะครับทุกคนซึ่งผมจะไม่ได้ลงฟาร์มนะเพราะว่าตาผมมันขาดด้วยถ้าผมลงฟาร์มพลังขึ้น top แบบ90แน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่มพลังได้เยอะมากๆนะแต่สำหรับใครที่เก็บผงม่วงไว้รอกิจกรรมต้นเดือนก็รอได้เลยนะครับผมหรือจะมาลงตรงนี้ก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมแต่ผมแนะนำให้มาลงตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่าพลังเพิ่มไวมากๆนะ มาลงตรงฝึกฝนทักษะก่อนเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดพวกโบนัสด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มโอกาส drop ของแผ่นทักษะเยอะขึ้นนะครับผมตรงนี้มาไม่น่าจะมีอะไรนะครับทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวผมขอหวดคนในเซิร์ฟเวอร์หน่อยละกันนะมา ขอดูดิมีใครทักมาหน่อยไหมสตาร์บอยบอกว่าตบผมหน่อยครับพี่เต๋า FC ครับจัดไปครับผม โหสตาร์บอยพลัง 900,000 โอ้โหแล้วมียุงด้วย <laughs> มียุงด้วยโคตรเดือดโอ้โห ไม่ขอเล่นมือได้ปะผมอยากรู้ว่าผมจะแบบว่าพอสกิดสตาร์บอยได้ไหมนะเพราะมีโล่ปู่บอมกับลูกน้องอยู่คอยรับ damage นะครับทุกคน อ่ะโล่ปู่บอมเขาจางนะโอ้โหดูดิปาดหนึ่งแต่ตายสอง โอ้โหปาดหนึ่งแต่ตายสองทุกคนปาดทีเดียวไอ้ลูกน้องโบล้อผมแตกเลยอะดูดิคือเกินไปปะ คือเกินไปปะทุกคนโอ้โหหมัดโกคเซีย ยังไง ยังไงมาขอยิงบ้างครับผมยิงไปที่ยุงของเขาปื๊ด 300,000 เฮ้ยมันเบาจังวะน้องเกม เบาไป เฮ้ยเบาไปฝั่งซี่เงาโอ้โหจีนอสกูเรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วแบบปืนจักรกลเข้ามายิงที่หน้า 250,000ไม่เท่าไหร่ถ้าโดนยุงเขาปาดเรียบร้อย 9,200,000กดข้ามแม่งเลย เกินไปว่ะสตาร์บอยตึงจัดตึงจัดอยู่กิวไหนเนี่ย โอ้โหอยู่กิวดับหนึ่งนะคือตึงมาก UPK รับเพื่อนหน่อยครับจัดไปครับผม เฟิร์ส20 IQ อยากลองสู้กับพี่จัดไปครับน้องชาย อยากลองสู้กับพี่พี่สัตว์ให้นะพี่สัตว์ให้โอ้โหพี่ว่าพี่พอสู้ได้อยู่นะ พอสู้ได้อยู่ปะวะ ดูจากตัวละครแม่งน่าจะพอสู้ได้อยู่นะโอ้แต่โดนเปิดมาก่อนจากระเบิดปืนจักรกลนะผมไอ้นี่ไม่ต้องออก skill ไอ้2ตัวบาทนี่ไม่ต้องออก skill ทุกคนระเบิดปืนจักรกลจากเจน้องของผมยัดชื่อไปบ้าง800,000นะผมเอาวะละลายโลปูหน่อยละกันละลายโลปูหน่อยละกันทัตสึมากิเลียนหินทำลายฟ้ามาตอบแบม 450,000ยังไงผมจะเป่าทัตสึมากิของฝั่งตรงข้ามตายหรือเปล่ามาดูกันนะครับทุกคน จะโดนเขายัดมาเหมือนกันผม 530,000เปิดที่หลังแต่แรงกว่าวะ โดนต่อยมายังไงยังยืนได้อยู่รับแรงกระแทกอยู่ครับผมปูบอมเขาตีมา และโบล้อปืนอย่างฉลุนราว โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนเอาว่ะโบล้อ3ดาวมันเริ่มเฉิดฉายเลยว่ะทุกคน จากตอนแรกแม่งยิงใครไม่ค่อยตายนะตอนนี้คือเริ่มแล้ว ผมบอกเลยโบล้อผมเริ่มละ เริ่มละ 240,000ยังไงหุยแม่งไม่อยากให้ทัดแย่งซีนทุกคนไม่อยากให้ทัดแย่งซีน อยากให้แบบโบลอสเก็บ2ตัว อยากให้โบลอสเก็บ2ตัวทุกคน โดนดูดเลือดสแมัชขึ้นกลับมาไม่เป็นไรยังยืนได้อยู่ครับผม ปูบอมควงหมัดติกวายุใส่คุณวุฒิสบ3ดาวนะ มาโดนโบลอสผมเป่าเลย เรียบร้อย900,000ผมบอกแค่นี้ อันนี้ผมให้เจนผมยิงธรรมดานะผมว่ากดข้ามไปทุกคนผมชนะอยู่ละ ผมชนะอยู่แล้วนะตรงนี้ ต่อไป FC ครับพี่อยากโดนโบลอสยิงปืนฉีดโอ้โหปืนฉีดน้ำเหรอจัดไปคนสุดท้ายแล้วกันนะ SST นะปืนฉีดน้ำก็แย่แล้วน้องเดี๋ยวเองโดนแน่นอนเองมาบอกปืนฉีดน้ำพี่โอ้โหพี่อุตส่าห์ปั้นมันมาน้องชายเองให้เกียรติหน่อยน้อง เองพูดเกินเองพูดเกินโอ้โหฝังซีเงามาก่อนไหน ไหนตัวแบกมันคือทัชใช่ปะตัวแบกมันคือทัชใช่ปะ มาขอเล่นมือขอโกงนิดนึงขอโกงนิดนึงขอเล่นมือแบบโกงๆนิดนึงขอเป่าหน้าทัดอะ800,000ไปก่อน800,000ไปก่อนอ่ะตีธรรมดาไปไม่ต้องฝังซีเงาน้องชาย มาเลือดหินทำลายฟ้ายัดมาต่อ390,000ยังยืนได้อยู่ทีมเองยังยืนได้อยู่แต่ทีมพี่ล่วงไปหมดแล้ว ระเบิดเพี้ยหน่อย ระเบิดเพี้ยหน่อย ลูกน้องระเบิดเพี้ยหน่อยโอ้โหมาโอราโอราปืนฉีดน้ำที่เองว่าอย่างนั้นเหรอโดนไปซะปืนฉีดน้ำ ไอ้เชี่ยปืนฉีดน้ำจริงไหมเนี่ยน้อง มันไม่เข้าเลยอะ เฮ้ย เกมผิดพลาดหรือเปล่าผิดพลาดหรือเปล่าอีกทีอีกทีอีกที อีกทีทุกคน อีกทีเหลือ2-1มันจะไปแพ้ได้ยังไงวะปืนฉีดน้ำหรอปืนฉีดน้ำหรอนี่ไงปืนฉีดน้ำเบอ โดนปืนฉีดน้ำมานะไหนดูดิในเพื่อนมีใครทักมาอีกเปล่า เดี๋ยวขอต่อให้เพื่อนก่อนไอ้พัดซัดหมดเลยให้ผมสายฟรีตีผมหน่อยครับใช่สุดหล่อเอาคนในเพื่อนอีกสักคนนึงแล้วกันนะน่าจะมีแค่น้องคนนี้คนเดียวนะที่ทักมานะ มาเฮ้ยพี่เคยแพ้เองพี่เคยแพ้เองพี่จำได้ไอ้พัดซัดหมดโอ้โหเหี้ย แล้วกูแพ้จริงน้องดูดิอาวุธเฉพาะทัด3ดาว โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกินไปว่ะน้อง ระเบิดปืนจักรกล เข้าที่หัวเข้าที่หน้า830,000เฮ้ย มันเกินไปน้องอาวุธเฉพาะเองอ่ะโอ้โหแล้วงี้ใครจะเล่นกับเองอ่ะ ทางอาวุธเฉพาะ3อ่ะอุ้ยระเบิดไปยังไงโบลอสอย่าเพิ่งตาย โบลอสอย่าเพิ่งตายพอน้องชาย โบลอสอย่าเพิ่งตายนะลูก ลูกพ่อโอ้โหโบลอสกูจะตายเหี้ย โบลอสตายโบลอสตายน้อง ยืนก่อนยืนก่อนโบลอส โบลอสยืนก่อน โบลอสยืนก่อนโอ้โบลอสตายเรียบร้อย เรียบร้อยไอ้ฟาซัดหมดมันเอาผมอีกแล้วทุกคนแม่งโบลอสผมแรงแต่มันช้ากว่าดิ ไม่เป็นไรทุกคนคลิปหน้า ใครที่แม่งผมแพ้วันเนี้ยเดี๋ยวผมกลับมาแก้แน่นอนนะทุกคนนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมและใครจะสุ่มด้วงก็รอเก็บตั๋วดำดองไว้ได้เลยนะครับทุกคนนะหรือใครจะไปเอาอีกาซาไนท์เดือนหน้าก่อนก็จัดไปนะครับทุกคนนะแต่สำหรับผมจักรพรรดิเด็ก UR number one number ตึง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ